สวัสดีค่ะทุกคน Germany Today วันนี้นะคะ แอนก็จะมาแปลความหมายของเพลงฉันรักของฉันจริงๆนะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่แอนชอบมาก แอนจะมาแปลเป็นภาษาเยอรมันให้ทุกคนฟังนะคะ ไปรับฟังกันเลยจ้า ส่วนเนื้อหาของเพลงท่อนแรกนะคะ เขาก็จะร้องว่า อยากถามจริงๆนะเธอ ว่าเธอทำงานอะไรถึงมีเวลารบกวนใครๆอย่างนี้ เป็นภาษาดอยนะคะก็คือ Ich möchte dich wirklich fragen, was für eine Arbeit machst du, da mag sie, um Zeit zu haben, jemanden zu stören.
อยากถามจริงๆเธอ ว่าเธอทำงานอะไร ถึงมีเวลารบกวนใครๆอย่างนี้
ท่อนที่สองเห็นใครดีต่อกันก็คือ Wer ist Ihrer Meinung nach gut zu reich under
เห็นใครดีต่อกัน เธอคงว่ามันไม่ดี
เธอคงว่ามันไม่ดี Sie denke wahrscheinlich, dass es nicht gut ก็เลยมาทำให้เขามีความหมางใจ Also bin ich gekommen, um ihn wütend zu machen. ฉันกับเขาเราคบกันมาตั้งนาน Er und ich sind schon lang zusammen.
เธอคงว่ามันไม่ดี ก็เลยมาทำให้เขามีความหมางใจ ฉันกับเขา เราคบกันมาตั้งนาน ต้องผิดใจกันเมื่อวันที่เธอเข้ามา
ต้องผิดใจกันในวันที่เธอเข้ามา An dem Tag, als sie hereinkam, muss es eine Meinungsverschiedenheit gegeben haben. โอเค ก็คือแปลถ้าแปลทีละท่อนอย่างนี้มันจะยาวมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปฟังเพลงกันเลยจ้า
อยากถามจริงๆเธอ ว่าเธอทำงานอะไร ถึงมีเวลารบกวนใครๆอย่างนี้ เห็นใครดีต่อกัน เธอคงว่ามันไม่ดี ก็เลยมาทำให้เขามีความหมางใจ ฉัน กับเขา เราคบกันมาตั้งนาน ต้องผิดใจกันเมื่อวันที่เธอเข้ามา สร้างความร้าวฉานคืองานของเธอหรือเปล่า ทำให้ใครแตกร้าวแล้วเธอเป็นสุขใช่ไหม หากเธอไม่รักเขาจริง ฉันคงจะต้องขอไว้ ให้เธอช่วยไปไกลๆจากเราสักที เพราะคนคนนี้ฉันรักของฉันจริงๆ ขอแค่เธอบอกมา ว่าเธอต้องการเขาจริง ฉันก็จะยอมทิ้งเขาและยอมจากไป แต่ฉันแค่มองด้วยตา มันก็มองถึงใจ ว่าเธอไม่เคยรักใครจริงจังสักคน ฉัน กับเขา เราคบกันมาตั้งนาน ต้องผิดใจกันเมื่อวันที่เธอเข้ามา สร้างความร้าวฉานคืองานของเธอหรือเปล่า ทำให้ใครแตกร้าวและเธอเป็นสุขใช่ไหม หากเธอไม่รักเขาจริง ฉันคงจะต้องขอไว้ ให้เธอช่วยไปไกลๆจากเราสักที เพราะคนคนนี้ฉันรักของฉันจริงๆ สร้างความร้าวฉานคืองานของเธอหรือเปล่า ทำให้ใครแตกร้าวและเธอเป็นสุขใช่ไหม หากเธอไม่รักเขาจริง ฉันคงจะต้องขอไว้ ให้เธอช่วยไปไกลๆจากเราสักที เพราะคนคนนี้ฉันรักของฉันจริงๆ
ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบค่ะ ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe ให้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ไว้แอนจะพาไปทำอะไรบ้างในเยอรมนี บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ